ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ EP 4 กันนะคะ อันนี้จะเป็น EP 4 ต่อจาก EP 3 ที่ลงไปเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ จะชื่อว่าเป็นไพ่ที่ <coughs> เรียกว่า pay attention to the red flags นะคะ แต่ในส่วนของภาคภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะมีภาษาอังกฤษตรงนี้บอกว่า the signs are cautioning you นะคะ ก็จงระวังสัญญาณเตือน เขาว่ากันอย่างนี้นะ อันนี้ตามคู่มือที่เขาแนะนำมานะคะ เขาบอกว่ามันก็จะมีสัญญาณเตือนบางอย่าง หรือมีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่นะคะ สังเกตดูที่ไพ่ก็ได้ มันมีอะไรแอบแฝงซ่อนอยู่นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่าง หรือความสัมพันธ์ที่กับใครก็ตามเนี่ย ไพ่ใบนี้เขากำลังเตือนนะคะ ว่าให้ระวังนะคะ ให้ระวังนะคะ อย่า เขาเรียกอะไรล่ะ ในส่วนของทางด้านความรักก็ให้ระวัง ให้ระวังในส่วนของบางครั้งคนเราก็มีอารมณ์ค่อนข้างซับซ้อน ซับซ้อน ซับซ้อนแบบซ่อนเงื่อนอะในบางอารมณ์แบบอารมณ์ผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งมันเป็นกันทุกคนอะนะคะ มันเป็นกันทุกคนเนาะ ในสำหรับความสัมพันธ์ ความรู้สึก ความรัก ความรู้สึกอะไรประมาณนี้ มันเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็ไพ่ก็เตือนนั่นแหละค่ะว่า ไพ่ก็เตือนว่าให้ระวังนะ พฤติกรรมหรือนิสัยอะไรใดๆก็ตามที่เรามีอยู่ ที่มันไม่ค่อยพึงประสงค์ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราทำแล้วคนอื่นเขาไม่ชอบ หรือเราไม่ชอบในพฤติกรรมของคนอื่นเขาอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีมันก็อาจจะเจอในสถานการณ์ที่ว่า เหมือนถูกหลอก ไม่ให้เกียรติ บางครั้งก็ไม่ค่อยซื่อสัตย์ต่อกันประมาณนี้นะ เพราะดูผู้หญิงในนี้ พอเขาซ่อนตัวเหมือนเขาซ่อนตัวเห็นไหม เหมือนเขาซ่อนตัว ซ่อนตัวอยู่ในแบบ เขาเรียกอะไรอะเนี่ย งอบเหรอ เราเรียกงอบก็แล้วกันเนอะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ก็คือฐานใช่ไหมคะ ก็เหมือนซ่อนตัวแล้วเปิดเผยตัว อะ เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆอะ เราก็สังเกตพฤติกรรมตัวเรา แล้วก็ตัวคนที่เขาเข้ามาก็แล้วกันเนาะ ว่าเขาปฏิบัติต่อเราอย่างไร แล้วเราอะปฏิบัติต่อคนผู้นั้นอย่างไรนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม คนใกล้ชิด คนเพื่อนสนิท คิดไม่ซื่อก็เยอะแยะไปในสังคมนี้นะคะ หรือเราจะคิดไม่ซื่อกับคนอื่นก็เยอะแยะไปนะคะ อันนี้ก็พูดแบบสองด้านนะ พูดแบบสองด้าน เราก็ไม่ได้แบบว่า เอาใจใครด้านใดด้านหนึ่ง เราก็จะพูดทั้งสองด้านเลยเนาะ ก็เขาให้เปิดใจคุยกัน พูดแต่ความจริงใจ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะคะ ปรับปรุงพฤติกรรมนั้นซะอะไรประมาณนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่าง ก็ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงแบบมันมีสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆแล้ว แล้วเราบางทีถ้าเกี่ยวกับความรักคนรักนะ บางทีเรารู้สึกว่าเขากำลัง ไม่บอกอะไรเราอะไรประมาณเนี้ยไม่บอกเราหรือเปล่า หรือบอกแต่บอกไม่หมดประมาณนี้นะคะ ก็ลองคุยกันดูนะคะ ลองเปิดใจคุยกันดูอย่างใจจริง อย่างจริงใจอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่แนะนำ ไพ่ใบถัดมานะคะ ก็จะมีสาวน้อยน่ารักน่ารัก เดี๋ยวปิดนมน้อยๆก่อน สาวน้อยน่ารักน่ารักนะคะ ไพ่นี้ก็ชื่อว่า playfulness นะคะ หรือการหยอกล้อ การอ้อร้อ หรือการหวนนึกถึงความหลังที่เป็น เขาเรียกอะไรอะ ที่มันมีความสุขสำหรับเราในวัยเด็กอะไรอย่างนี้นะ ย้อนนึกถึง วัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง หรือทำตัวให้เป็นเด็กๆนะคะ ทำตัวแบบว่าให้น่ารักน่ารักนะคะ นึกถึงความหลังเห็นไหม ก็ คือไพ่เนี่ย ในตรงเนี้ยเขาจะมีภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่างนะคะ เขาก็บอกว่า The Angel เนี่ย หรือเทวทูตเนี่ย ทูตสวรรค์ดิ ทูตสวรรค์เนี่ย ก็คือเขาก็จะบันดาลให้เกิด ความโรแมนติกกับคู่รักนะคะ เหมือนประมาณว่า มีความรักความรู้สึก มีการหยอกล้อ มีการหวนนึกถึงความหลังอะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางทีเราก็อาจจะ พูดคุยกับแฟนเราให้ดูมันแบบว่าหาอะไรทำ หากิจกรรมร่วมๆกันที่ทำร่วมกันนะคะ ที่ทำร่วมกัน จะดูหนัง จะฟังเพลง จะไปทำบุญ ไปปล่อยปลา ปล่อยนก อะไรอย่างเงี้ย ทำร่วมกันกับแฟนเราก็ได้นะคะ หรือหาประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เราอยากทำก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ในไพ่ดูแบบออดอ้อนเนาะ ดูออดอ้อนออสอ น่ารักน่ารักนะคะ ก็บ่งบอกถึงว่าถ้ามีปัญหาอยู่นะ ถ้ามีปัญหาอยู่ก็จะมีคนช่วยเหลือ สนับสนุนเราได้ด้วยความรักแล้วก็ความเต็มใจนะความรักรักเอ็นดูรักแบบเอ็นดูได้ด้วยนะคะ ดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไพ่ก็แนะนำว่า ลองทำตัวให้มันน่ารักมีความกระปรี้กระเปร่า เขาว่าอย่างนั้นนะนี่ตามตำรา ให้มันมีความสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาให้มันสดชื่น ให้มีแบบ ความน่ารักที่แบบคนอื่นเขาอยากเข้าหาอะไรประมาณนี้นะคะ มาต่อเลยต่อ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่จบนะคะเดี๋ยวมันจะไม่จบใน EP นี้เราก็เลยจะไปเร็วนะคะ เป็นไพ่ที่ชื่อว่า Reconciliation Reconciliation เนี่ย เป็นการกลับมาคืนดีของใครบางคนหรือเป็นการกลับมาของ ใครบางคนในอดีต หรือเป็นสถานการณ์ ของใครบางคน ที่วนเวียนกลับมาให้ พบให้เจอให้ รับรู้ ภายในสถานการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่โฟกัส เป็นการกลับมาของคนอดีตคล้ายๆกันกับ ไพ่ที่ชื่อว่า อะไรนะ Past Life อะไรนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ ที่ EP ที่แล้วPast Life Relationship นี่ความสัมพันธ์ในอดีตคล้ายๆกันแต่อันนี้จะเป็นการกลับมาอันนั้นจะเป็นความสัมพันธ์ในอดีต เป็นเกี่ยวกับบุคคลไม่ว่าจะเป็นบุคคลสัตว์สิ่งของเหตุการณ์สถานการณ์รอบด้านอะไรประมาณเนี้ยอาจจะวนเวียนกลับมาอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่อันนี้จะเป็น อาจจะกล่าวถึงบุคคลก็ได้แต่ถ้าเราถามอันนี้อันที่จริงอะนะ สำหรับแบบนะถ้าเราถามถึงบุคคลนะคะเราถามถึงบุคคลก็บุคคลนั้นแหละจะกลับมา เราถามถึงสิ่งของก็สิ่งของนั่นแหละจะกลับมาเราถามถึงสถานการณ์ที่เราเคย จะ เจอแบบเนี้ยอีกอะ สถานการณ์นั้นแหละก็จะกลับมาประมาณนี้นะ แบบดูหน้าไพ่เป็นหลักนะคะอันนี้แบบดูหน้าไพ่เป็นหลักบางที เราซื้อคำแปลมามันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับไพ่สักเท่าไหร่ และก็อ่านในมุมมองของคนผู้เขียนหรือคนผู้สร้างก็ เอาเป็นว่าเราใช้ประสบการณ์ของเราแล้วดูหน้าไพ่เป็นหลัก ดีกว่านะคะดีกว่าแล้วก็จ้องมองไปที่ไพ่นะคะมีผู้ชายและผู้หญิงอยู่สองคนเขาทำอะไรกันล่ะ แต่แบบมองดูแล้วว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะกลับมาคืนดีมาขอคืนดีหรือกลับมาแล้วเป็นคนที่ดีขึ้น แต่คนเรานะถ้าสำหรับคนที่มีคู่สมมุติว่าเขาไปแล้วแล้วเขากลับมาอยู่ด้วยกัน ก็คนที่อยู่นั่นแหละ คือคู่ของเรานั่นแหละ ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมา แต่ถ้าคนที่มันไปแล้ว แล้วมันกลับมาเพื่อที่บางสิ่งบางอย่าง ก็ต้องลองคิดดูนะคะว่า ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร แล้วกลับมาแล้วดีไหมนะคะ หรือว่าไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆนะคะ ที่จะตัดสินใจเนาะ บางทีไพ่ก็ให้คำแนะนำเรานะคะ ในสิ่งที่มันบวกๆอะไรประมาณนี้นะคะ การกลับมาของใครบางคนในที่นี้อาจจะกลับมาสร้างปัญหาก็ได้ อาจจะกลับมาสร้างปัญหา ปัญหาที่ดีกับปัญหาที่ไม่ดีก็มีได้หมดเลยนะคะ มันมีมาในทุกๆรูปแบบเลยนะคะ แต่อย่างแรกเลยนะคะ ก็ไพ่ก็บอกว่ามันก็ไปปล่อยมันไปประมาณนี้เนาะ ปลงปลงปล่อยปล่อยประมาณนี้ก็ให้เราปลง ให้เราอย่ายึดติดอะไรประมาณนี้นะคะ ในสำหรับคนในอดีต การกลับมาในที่นี้บางครั้งนะ เรานึกถึงคนที่เขาจากไป คนรักที่เขาจากไปแล้ว เขาเรียกอะไร เขาไม่เลือกเรา ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยินดีให้เขาไปดีกว่าเนาะ การยินดีให้เขาไปคือการเปิดใจนะ การเปิดใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราดึงรั้งเขาไว้ ถึงแม้ว่าเราดึงรั้งเขาไว้แต่ใจเขาไม่อยู่กับเรา มันก็ไม่มีประโยชน์ใดที่จะดึงรั้งเขาไว้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นการที่จะทำให้เรามีประโยชน์ ให้เขามีประโยชน์ ก็ปล่อยไปซะ อะไรที่มันตึงมาก โบราณเขาว่า อะไรที่มันตึงมาก ก็ปล่อย แค่นั้นเอง เราก็จะสบายมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรก็ได้ใดๆก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก อันนี้แบบเน้นเสมอเลย ว่าไพ่ออราเคิลเนี่ย มันสามารถใช้ได้ทุกด้านนะคะ ไพ่ยิปซีเขาออกแบบมาใช้ได้ทุกด้าน คือใช้เพื่อตัวเองนะคะ ใช้เพื่อตัวเอง ไม่ได้แบบว่าเอาไปดูให้ใคร ก็เราดูเอง เราก็มีอำนาจในการตัดสินใจ แต่ว่าก็จำหน้าไพ่แล้วก็ฝึกถามเขาบ่อยๆนะคะ ก็เป็นการกลับมาของใครบางคนนะ ในส่วนของความรักนะ ก็ถ้าคนที่มีปัญหากันอยู่ก็คิดดีๆแล้วกันเนาะ ถ้ามันเคยสร้างปัญหาให้เรา แล้วมันกลับมา ไอ้ปัญหานั้นน่ะ ที่มันเคยสร้างเอาไว้อะ เรารู้สึกอย่างไร แล้วเขารู้สึกอย่างไร แต่ถ้าบอกว่าเคยสร้างปัญหาไว้ แล้วแบบว่าให้เราแก้ไขอยู่คนเดียวนะคะ ทิ้งปัญหาเอาไว้ แล้วไม่ได้แบบตัวเองไม่ได้แบบแก้ไขอะไรเลย ก็ถ้ากลับมาแล้ว มีความทุกข์นะ ก็อย่ากลับมานะคะ อย่ากลับมา อย่ากลับมาก็บอกไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ไม่ได้สนับสนุนในคนเลิกกัน แต่ว่าก็ต้องมีเหตุและมีผลนะ ต้องมีเหตุและมีผลนะคะ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ถ้ายังไม่พิสูจน์นะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่า release your ex หมายถึง ถึงเวลาแล้วที่เราจะปลดปล่อยสิ่งที่มันคาราคาซังเนี้ยมันออกไป อะไรที่มันเหนื่อย มันหน่าย มันฝืนใจ มันท้อแท้ อ่อนแรง ขออะไรก็ไม่ได้ตามที่ขออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ชำระล้างมันออกไปซะ หมายถึงให้เราปล่อยเนี่ยเหมือนกันเลย อันเนี้ยการกลับมา ถ้าอันนี้เกิดขึ้นบอกว่าอะไรที่มันติดค้างอยู่ในใจอะ สมมติว่าไอ้คนรักที่มันไปแล้ว แล้วไพ่ใบนี้เกิดขึ้น เขาก็เลยบอกมาว่า ก็ในเมื่อเราอะยังไม่ได้เชื่ออะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าก็ปล่อยสิ่งนั้นน่ะ ให้ออกไปซะ ลืมมันไปบ้าง ปล่อยวางในเรื่องราวในอดีต ปล่อยวางในเรื่องที่มันเกิดขึ้นนั้นน่ะ ไปซะ ประมาณนี้นะ ทุกอย่างมันก็จะได้แบบว่าผ่านพ้นไป บางสิ่งบางอย่างก็เราก็จะไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ มันก็ไม่มีความสุขใช่ไหม ความรักความสัมพันธ์ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ที่มันเป็นทุกข์อะ ที่มันเป็นทุกข์อะ อะไรที่มันเป็นทุกข์ล่ะ เขาอะบางสิ่งบางอย่าง เขาไม่ได้ทุกข์กับเรานะ ถ้าสำหรับคนที่มีปัญหานะ เขาไม่ได้ทุกข์กับเรา คนที่ทุกข์อะคือตัวเรา แต่คนที่เขาไปอะเขาไม่ได้ทุกข์นะ เขามีความสุข ดังนั้นไพ่ก็เลยแนะนำว่าให้เราปล่อยไว้บ้าง ไอ้ความทุกข์ที่เรามีน่ะ ไอ้ความทุกข์ที่เรายึดเอาไว้น่ะ ไอ้สิ่งที่เรารัก คำว่ารักของเราน่ะ ปล่อยซะ อะไรประมาณนี้ มันจะได้เจอในสิ่งที่ดีๆ ประมาณนี้นะคะ ยึดติดอะไรมากก็อย่าไปยึดติดให้มันมากอะไรประมาณนี้นะ อันนี้แบบว่าเป็นคนที่เป็นคนพูดแบบนี้นะ เป็นอะไรที่แบบพูดแบบ ห้วนๆนิดนึง บ้านๆนะคะ บ้านๆบ้านๆเลยนะคะ นี่เราก็จะดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันนะ เราจะดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกัน แล้วเราก็จะบอกความหมาย อาจจะไม่ได้ตรงใจกับใครบางคน แต่ก็ยินดีทำนะ <laughs> ยินดีทำนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ Religion Factor นะคะ เป็นเขาว่ากันว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นอะไรที่ศีลเสมอกัน อ่ะ เขาบอกแบบนี้ เป็นอยู่ในกรอบหรือคล้ายๆกันกับไพ่ Hierophant อีกแหละ ก็อยู่ในกรอบ มีกรอบ มีคุณธรรม มีศีลธรรมนะคะ คนเราที่จะมาอยู่ร่วมกันนะคะ หรือว่าคนรักที่เรารัก ที่เราคิดถึงเขาเนี่ย หรือคนที่จากไปเนี่ย มันก็หรือใครที่เรากำลังคบอยู่ดูหาดูใจอยู่เนี่ย ถ้า คุณมีศีลธรรมเขามีศีลธรรมศีลเท่าๆกัน มันก็จะไปกันรอด อ่ะอันนี้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ศีลไม่เท่ากันมันก็อยู่กันไม่ได้มันคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะคุยกัน3คำก็ทะเลาะกันคุยกันมองหน้ากันก็เหม็นขี้หน้ากันนะคะมันบางสิ่งมันเป็นความเชื่อมันเป็นความเชื่อด้วยนะคะเป็นความเชื่อทางจิตวิญญาณเป็นความเชื่อที่ เฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณานะคะ สำหรับบางคนนะ คนทุกคนเนี่ยมีความเชื่อในแต่ละคนที่ไม่ได้เหมือนกัน และแต่ละคนก็ ไม่ได้บ่งบอกว่าฉันเชื่อหรือเธอต้องเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ บางครั้งมันก็เป็นคล้ายๆเป็นบุพเพที่เราต้องเจอ หรือสถานการณ์บางอย่างที่เราต้องพบต้องเจอบางทีเราอาจจะ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ด้วยเหรอวะอะไรประมาณนี้ค่ะ มันเกิดขึ้นได้ด้วยเหรอวะแล้วคนคนนี้ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเราอะ สิ่งเขาหมายถึงว่า พฤติกรรมของเขาอะค่ะพฤติกรรมของเขาอะมันอยู่ในระดับไหน เท่ากันกับเราไหมอย่างนี้นะคะ ถ้าคนเราพฤติกรรม ความคิดการกระทำนั้นน่ะมันไม่เท่ากันมันก็ไปกันไม่รอดนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นกันแบบนี้นะคะ แต่ถ้าไพ่เนี่ยแนะนำก็เขาก็แนะนำแล้วว่าควรที่จะซื่อสัตย์ ต่อตนเองแล้วก็คนที่เขาเข้ามา ซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วก็คนอื่นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคนเรา ที่เขาเรียกว่าศีลธรรมนั่นแหละค่ะอันเดียวกันแหละอันเดียวกัน ก็ซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วก็คนอื่น อยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีนะคะแต่ไพ่ใบนี้ก็บอกอีกด้วยนะว่าทำดีก็ได้ดีทำชั่วมันก็ได้รับในสิ่งนั้นนะ คล้ายๆกันกับไพ่ใบนี้ เนี่ยค่ะ จักรวาลเขาก็จะเหวี่ยงคนที่ดีมาหาเราถ้าเราเป็นคนแบบไหนเราก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิต เราขาดอะไรอย่างเช่นเราขาดความรักใช่ไหมเราขาดความรักใช่ไหม ก็ เขาก็จะเหวี่ยงแต่เรื่องความรักเนี่ย มาให้เรา สังเกตไหม เพื่อนๆลองสังเกตดูตัวเองนะถ้าเพื่อนๆคนไหนขาดสิ่งไหนนะเขาจะเหวี่ยงสิ่งนั้นแหละมาให้เราแต่เหวี่ยงในที่นี้เนี่ย โอ้ฝนตกนะคะ เหวี่ยงในที่นี้เนี่ยคือเหวี่ยงในสิ่งที่อาจจะดีก็ได้ อาจจะไม่ดีก็ได้ อาจจะเหวี่ยงคนที่ดีเข้ามาในชีวิต พร้อมกันกับคนที่ไม่ดีในชีวิตก็ได้ เป็นไปได้หมดเลยนะคะ ทั้งสถานการณ์ ทั้งบุคคล ทั้งอะไรที่มันเป็นสิ่งแวดล้อมสำหรับเรานะคะ เขาจะเป็นสิ่งนั้นนะคะ คือจักรวาลเขาจะเหวี่ยงมาให้เรา ก็คือตัวเรานั่นแหละ เหมือนตัวเราอะไป เพรียกหา <laughs> อันนี้ขออนุญาตใช้เป็นคำเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น